เขาได้พบว่าแมวของตัวเองมีบางสิ่งเปลี่ยนไป ร่างกายของมันผิดแปลก เหมือนได้กินบางอย่าง เกิดอะไรขึ้นกับแมวตัวนั้นกันแน่ มันใช่แมวของเขาจริงๆหรือเปล่า คลื่นสยอง เรื่องหลอนที่ไม่เหมือนใคร รบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หลังจากกลับมาถึงบ้าน ก็มีบางสิ่งทำให้สมพงษ์ชะงัก เขายืนมองสิ่งนั้นตาค้างแทบไม่อยากเชื่อ มันกำลังหลับปุ๋ยอยู่หลังตู้เสื้อผ้า ลีโอ แมวส้มที่สมพงษ์ซื้อมาเลี้ยงเมื่อปีที่แล้ว แต่สมพงษ์จำไม่ได้ว่าขนาดของมันจะใหญ่เท่านี้ ใช่ เมื่อเช้านี้มันยังตัวเท่าแมวบ้านทั่วๆไป ไม่ใช่ใหญ่พอๆกับตู้ไมโครเวฟอย่างนี้ สมพงษ์ยืนจ้องมองมัน ขณะนี้เจ้าลีโอหลับอยู่ แน่นอนว่าเขาไม่กล้าที่จะปลุก แล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี จริงสิ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ถ่ายรูปเจ้าลีโอส่งให้แฟนสาวแล้วกดโทร ว่าไงจ๊ะมีอะไรเหรอ เสียงหวานของหลินดังมา นี่เธอ เห็นรูปที่เราส่งให้หรือเปล่า รูปแมวเธอน่ะเหรอ ทำไมล่ะ เธอเห็นแล้วไม่รู้สึกอะไรบ้างหรือไง เห็นไหมว่าตัวมันอ้วนขึ้น อ๋อ แล้วทำไมเหรอ แมวตัวอ้วนก็น่ารักดีนี่ มันอ้วนผิดปกตินะสิ เมื่อวานมันตัวเล็กกว่านี้มาก อย่างกับคนละตัว ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง นี่เธอกำลังจะบอกอะไร ก็มันอ้วนไง อ้วนแบบผิดปกติอะ เหรอ ลินเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเธอจะให้เราทำยังไงอะ เอาไปโพสต์ลงไอจีเหรอ ไม่ใช่ แค่จะบอกว่ามันแปลก เอาแบบนี้ไหม เธอมาดูที่บ้านเรา แล้วเธอจะรู้เลยว่าผิดปกติมาก ลินหัวเราะ ฮันแน่ จะใช้แมวล่อเราไปที่บ้านเหรอ ไม่ใช่ ตอนนี้ไม่ได้คิดเรื่องแบบนั้นเลย ถ้าเธอมาเห็นกับตา เธอจะรู้ว่ามันผิดปกติ ขณะเล่าสายตาก็มองเจ้าลีโอไม่กระพริบ แหม เสียงเธอสั่นๆนะ อย่าบอกนะว่า คนตัวใหญ่อย่างเธอกลัวแมวตัวอ้วน ลิ้นหัวเราะลั่น ลิ้น ถ้าเธอมาเห็นเธอจะไม่พูดแบบนี้เลย อยากให้นึกถึงเวลาเห็นแมลงสาบตัวเท่าลูกหมา อารมณ์นั้นเลย เฮ้ย ไม่เหมือนสักหน่อย เอาน้องแมวน่ารักไปเปรียบแมลงสาบน่าเกลียดได้ยังไง เอาเถอะ เดี๋ยวเธอมาเห็นก็รู้เองแหละ รีบๆมาหน่อยนะ จ้าจ้าพ่อคนกลัวแมว หลังจากวางสาย สมพงษ์ก็จับจ้องไปยังเจ้าลีโอ แน่นอน มันยังคงหลับปุ๋ยอยู่บนตู้เสื้อผ้า เมื่อเป็นเช่นนั้น เขาตัดสินใจเดินออกจากบ้าน ยืนรอหลินที่ประตูรั้ว เน่ สมพงษ์ จู่ๆก็มีเสียงดังมา ชายหนุ่มหันไป เจ้าของเสียงคือสุนี มนุษย์ป้าข้างบ้าน เรียกผมเหรอ ใช่ เธอมานี่หน่อยสิ ป้ามีเรื่องจะถามหน่อย สมพงษ์หัวเสียทันที เขาไม่อยากคุยกับมนุษย์ป้านี่เลย เดี๋ยวคงจะถูกถามเรื่องงานเงินเดือนความรัก หนีแมวปะมนุษย์ป้า มีอะไรเหรอครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าเลยนะ กลับดึกเหรอ เปล่าหรอกครับ ก็กลับปกตินี่แหละ เออ สมพงษ์ เธอได้ยินเรื่องคนแปลกหน้าที่เข้ามาเมื่อคืนนี้หรือเปล่า ชายหนุ่มขมวดคิ้ว คนแปลกหน้า อ้าว นี่เธอไม่ได้ยินเหรอ เมื่อคืนน่ะ มีรถตู้สีดำเข้ามาในหมู่บ้านเรา คนในรถตู้แต่งตัวแปลกมากนะ เห็นเขาบอกว่าเป็นผู้ชายตัวใหญ่ใส่สูทสีดำ เออ แล้วมีคนหนึ่งใส่ชุดคลุมทั้งตัว ยังกับชุดอวกาศ ชุดอวกาศ เหมือนเธอไม่รู้จริงๆเลยนะสมพงษ์ เธอต้องหัดคุยกับเพื่อนบ้านบ้างสิ เราอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะ สมพงษ์ออกเสียงคำว่าสึอยู่ในใจ ครับป้า เออ แล้วยังมีอีกเรื่อง พอดีว่ากุนเชียงมันหายไปด้วยนะ ป้าอยากรู้ว่าเธอเห็นกุนเชียงหรือเปล่า เธอหมายถึงหมาพุดเดิ้ลที่เลี้ยงไว้ สมพงษ์ส่ายหัว ไม่นะครับ ผมเพิ่งกลับมาไม่เห็นอะไรเลย ว้า แย่จัง มันหายไปตั้งแต่เที่ยงแล้ว ป้าว่าต้องเกี่ยวกับไอ้คนแปลกหน้าพวกนั้นแน่เลย ตอนนี้ป้ากำลังรวบรวมหลักฐานไปแจ้งจับพวกมันอยู่ ต้องเป็นขบวนการค้าหมาแน่ๆ สุนีแสดงแววตาสลด ไม่น่าเลย ตอนนี้กุนเชียงของป้า จะเป็นยังไงบ้างล่ะเนี่ย สมพงษ์เห็นเช่นนั้นก็ค่อยๆถอยกลับมา แล้วหันวิ่งเข้าไปในบ้าน ทว่าเมื่อสมพงษ์แงนมองไปยังตู้เสื้อผ้า สิ่งนั้นทำให้ชายหนุ่มชะงัก ลีโอหายไป บนนั้นมีเพียงความว่างเปล่า สมพงษ์หันซ้ายแลขวา ไร้วี่แววของเจ้าแมวอ้วน เขากลั้นใจเดินไปที่นั่น เอาวะ เป็นไงเป็นกัน ชายหนุ่มเขย่งเท้ามองสิ่งที่อยู่บนนั้น แต่เมื่อได้เห็นเข้า เขาก็ต้องอ้าปากค้าง กระดูก กระดูกของตัวอะไรไม่รู้ วางเต็มหลังตู้ พร้อมกลิ่นคาวจากคราบของเหลวสีแดงที่แห้งกรัง นี่มันอะไรกัน สมพงษ์ขนลุกไปทั้งร่าง เมียว มีเสียงดังจากด้านหลัง ชายหนุ่มหันขวับ เจ้าลีโอนั่นเอง เห็นเช่นนั้น ก็ขนลุกอย่างบอกไม่ถูก แมวอ้วนกำลังมองเข้ามา ลิ้นของมันเลียริมฝีปากแผลบๆ ลิ้นมาถึงบ้านราวๆห้าโมงเย็น กดกริ่งอยู่นานแต่ไม่มีใครออกมา ลองโทรหาแฟนก็ไม่รับ ลิ้นใช้กุญแจสำรองที่แฟนหนุ่มให้ไว้เปิดเข้าไป ตอนแรกคิดว่าสมพงษ์อาจจะออกไปข้างนอก แต่ก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าประตูบ้านไม่ได้ล็อก ลิ้นเริ่มใจคอไม่ดี มันเกิดอะไรขึ้น ทว่าเมื่อเปิดประตูเข้าไป ภาพแรกที่ปรากฏทำให้หลินอ้าปากค้าง เจ้าลีโอตัวโตขึ้นจริงๆ แต่หลินไม่คิดว่ามันจะใหญ่เหมือนกินควายเข้าไปทั้งตัวหลังจากได้รับข่าวจากโทรทัศน์ สำเภาก็มีอาการเดือดดาลราวกับจะไปฆ่าคน นี่ แกมาดูข่าวนี่สิ เธอหันไปเรียกสามีที่กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์ แกจำอีเด็กขายหวยเมื่อวานก่อนได้ไหม สำรวยหันมองภรรยา เด็กขายหวยที่เราบริจาคเงินให้ร้อยหนึ่งน่ะเหรอ ทำไมล่ะ ใช่ อีเด็กเปรตนี่แหละ เมื่อกี้ข่าวบอกว่า มันไม่ได้จนเหมือนที่บอก มีคนตามไปแอบถ่าย เห็นมันนั่งกดไอโฟนอยู่หน้าบ้าน เหรอ เขาอาจจะเอาเงินที่เราบริจาคให้ไปซื้อก็ได้ แต่มันก็สมควรไหมล่ะ แทนที่จะเอาเงินไปซื้อของที่จำเป็น แล้วเงินที่มันได้ก็ไม่ใช่น้อยๆ เห็นว่าได้ไปสองสามล้าน จากอีเด็กขายหวย ตอนนี้เป็นเศรษฐีไปแล้ว อ้าว ก็เธอไปบริจาคให้เขาเองนี่ จะไปทำยังไงล่ะ นั่นสิ เราไม่น่าโง่เลย ตอนแรกเห็นมันขายหวยไม่ออกก็สงสาร แต่พอเป็นแบบนี้แล้ว มันน่าโมโห แทนที่จะเอาเท่าที่จำเป็น แล้วเอาส่วนที่เหลือไปบริจาคช่วยคนอื่นต่อ แต่นี่เสือกเก็บไว้เองหมด ฮะ ระยำจริงๆ สำรวยพยักหน้าเบาๆ อืม ทีหลังก็จำไว้ละกัน อย่าไปบริจาคให้ใครซีซัว จะบริจาคก็ผ่านมูลนิธิ สำเภานั่งเงียบ ยิ่งคิดถึงเงินก็ยิ่งรู้สึกเจ็บใจ แต่เมื่อลองคิดไปคิดมาได้สักพัก ดังมีความคิดประหลาดประหลาดผุดขึ้นมาในสมอง นี่ ฉันคิดอะไรดีๆออกละ หืม อะไรเหรอ ก็ในเมื่อไอ้การบริจาคมันได้เงินดีแบบนี้ ทำไมพวกเราไม่ลองทำบ้างล่ะ ฮะ สำรวยหันขวับ แกคิดบ้าอะไรเนี่ย เอา แกไม่เห็นเงินที่อีเด็กนั่นมันได้หรือไง แค่มีคนถ่ายคลิปตอนที่มันนั่งขายหวยไปลงเฟซ ผ่านไปไม่กี่วัน มีเงินเข้าบัญชีมันเป็นล้าน ทำไมเราไม่ลองทำแบบมันบ้างล่ะ จะบ้าหรือไง แกไม่กลัวชาวบ้านเขาด่าเหรอ ช่างหัวพวกแม่งสิ มันจะด่าได้สักกี่วันวะ ถ้าเงินล้านมาอยู่ในกระเป๋าแล้ว ใครจะไปสนล่ะ สำรวยนั่งครุ่นคิด เอ แต่มันก็ไม่ได้ทำง่ายๆหรอกนะ ถึงบ้านเราจะไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็ไม่ได้อนาถาขนาดจะเรียกคนมาเห็นใจสักหน่อย เอา เราก็ไปหาบ้านอื่นสิ ไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านเรานี่ สำรวยขมวดคิ้ว แกจะไปหาใคร <laughs> ฉันรู้จักอยู่คนหนึ่ง ยายทองเป็นหญิงวัยแปดสิบเศษ อาศัยอยู่ตัวคนเดียวในเพิงสังกะสีเล็กๆ นานครั้งจะมีลูกหลานกลับมาเยี่ยมแก อ้าว อีสำเภา เอ็งมาหาข้าเหรอ สำเภากับสำรวยเดินหิ้วถุงบางอย่างเข้ามาถึงหน้าเพิงสังกะสี สวัสดีค่ะพี่ทอง คือฉันมีเรื่องจะคุยกับพี่นะ เออนี่ ฉันมีอะไรมาฝากด้วย อะไรวะนั่น ยายทองรับถุงมา แล้วเมื่อเปิดดูก็พบขวดแก้วสีน้ำตาลบรรจุของเหลวกลิ่นฉุน โอ้โห ของดีนี่หว่า จ้ะ พี่ทองจัดให้เต็มที่เลยนะ เออ พอดีว่าฉันมีเรื่องจะรบกวนพี่ทองหน่อยนะ นั่นไง ข้าว่าแล้วเชียว คนอย่างเองคงไม่ให้อะไรใครง่ายๆ เออ ว่าแต่มีอะไรให้ข้าช่วยล่ะ คือแบบนี้จ้ะ สำเภาเล่าไอเดียหาเงินสุดพิสดารให้แกฟัง ฮะ นี่มึงจะให้กูเล่นบทขอทาน ขอเงินจากชาวบ้านเหรอ สำเภายิ้มแย่ๆ ฉันรู้มาว่าพี่ทองเคยเป็นนางเอกลิเกเก่า บทนี้คงไม่มีใครตีแตกเท่าพี่อีกแล้วล่ะ เฮ้อ เอ็งอย่ามาดูถูกกัน ถึงข้าจะจน แต่ก็มีศักดิ์ศรีไว้ ข้าไม่สนใจหรอก พี่คิดถูกแล้วล่ะ สำรวยเห็นด้วย ฉันน่ะห้ามเมียของฉันแล้ว แต่มันไม่ยอมฟังเลย นี่ไม่ช่วยก็อย่าได้ไหม สำเภาหันไปเอ็ด แล้วหันกลับมา นี่พี่ทองรู้หรือเปล่าว่า จะได้เงินจากงานนี้เท่าไหร่ เฮ้อ เท่าไหร่ข้าก็ไม่สนหรอก และถ้าเงินนั้นมันหลักล้านล่ะ ฮะ เป็นล้านเลยเหรอวะ ก็ใช่นะสิ พี่รู้หรือเปล่าว่าเดี๋ยวนี้มันมีพวกที่หาแดกกันแบบนี้ แค่ทำตัวให้น่าสงสาร และเปิดรับบริจาค สามสี่วัน เงินเข้าบัญชีเป็นล้านเลยนะ นั่นนี่เองพูดจริงหรือวะเนี่ย ฉันจะโกหกทำไมล่ะ เออ แล้วเองจะให้ข้าทำอะไร แค่แสดงให้น่าสงสารอย่างเดียวใช่ไหม แค่แสดงมันไม่พอพี่ ฉันว่าเราต้องเล่นใหญ่กว่านั้น ว่าแล้วสำเภาก็ชำเลืองมองเพิงสังกะสีของยายทอง หืม บ้านข้ามีอะไรวะ ฉันว่าจะเผาบ้านพี่ทองด้วยนะ หา มึงจะเผาบ้านกูเหรอ อีโทกระต๊อบของพี่มันจะใช้เงินทำสักกี่พัน ถ้าได้เงินล้านมา เดี๋ยวฉันจะปลูกบ้านหลังใหม่ เอาให้ใหญ่ไปเลย งั้นเหรอ แล้วมึงจะเผาบ้านกูทำไมวะ มันเป็นการสร้างสตอรี่ไงพี่ ลองนึกภาพตามฉันนะ คนแก่ฐานะยากจน ถูกลูกหลานทอดทิ้ง แล้วบ้านยังมาถูกเผา เงินที่หามาไม่เหลือหรอ โอ้ย แค่คิดก็เรียกน้ำตาได้เป็นลิตรแล้ว เผลอๆนะ วันเดียวเงินเข้ามาเป็นสิบล้าน โอ้โห สิบล้านเลยเหรอวะ ใช่ ฉันกับพี่จะแบ่งกันห้าสิบห้าสิบ เราจะรวยกันแล้วนะ ยายทองพยักหน้า แววตาลุกวาว มันก็ฟังดูเข้าท่านะ แต่เอ๊ะ เอ็งแน่ใจได้ไงว่ามันจะได้ผล เฮ้อ สำเภาเผยรอยยิ้ม เชื่อมือฉันเถอะพี่ เย็นวันนั้นหลังจากทุกอย่างถูกจัดเตรียม แผนการล่าเงินล้านก็เริ่มขึ้น ในเพิงสังกะสี ถังแก๊สถูกเปิดทิ้งไว้ โดยมีเทียนไขเล่มหนึ่งถูกจุดอยู่กลางบ้าน เวลาล่วงผ่านไปสักพัก แก๊สในถังก็ลอยตลบอบอวนไปทั่วบริเวณ ส่งผลให้เกิดปฏิกิริยากับเปลวเพลิงจากเทียนไข แล้วไฟก็ลุกพรึบ หาเพลิงส่งเสียงระเบิด แล้วทันใดนั้น หญิงแก่เจ้าของบ้านก็วิ่งเข้ามาพอดี เฮ้ย บ้านกู แกร้องดังลั่น สีหน้าดูตกใจ ใครก็ได้ช่วยด้วย ไฟไหม้บ้านกูแล้ว แต่ดูเหมือนจะไม่มีชาวบ้านคนไหนได้ยิน เปลวเพลิงกำลังลุกไหม้แผดเผาทุกสรรพสิ่ง ยายทองมองภาพเบื้องหน้าด้วยแววตาสลด สองขาทรุดลงพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม หมดกัน ไม่เหลืออะไรแล้ว ฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว คัด สำเภากับสำรวยโผล่หน้าออกมา ยายทองปาดน้ำตา ลุกขึ้นมาอย่างตื่นเต้น เป็นไงบ้างวะ สุดยอดเลยพี่ ตีบทแตกจริงๆ สำเร็จใช่ไหม แล้วข้าจะได้เงินแน่ๆนะ รับประกันเลยพี่ ใครเห็นคลิปนี้นะ น้ำตาแตกทั้งนั้น เดี๋ยวฉันจะรีบส่งไปให้พวกสำนักข่าวออนไลน์ ไอ้พวกนี้มันชอบใส่ดนตรีเศร้าๆ ยิ่งหดหูหนักไปอีก พอปล่อยออกไปแค่ชั่วโมงเดียวนะ รับรอง เงินไหลเข้ามาเป็นน้ำ ต้องแบบนี้สิวะ ถ้ากูมีเงินนะ กูจะไปเหมามาให้หมดลัง เอามาแช่อาบแม่งเลย ว่าแล้วทั้งสองก็กอดกันกระโดดโลด ราวกับถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เออ โทษทีนะ สำรวยปรามทั้งคู่ไว้ แล้วไอ้บ้านนี่ล่ะจะปล่อยให้มันไหม้แบบนี้นะเหรอ สำเภาหันมา อ้าว แล้วแกจะยืนหัวโดอยู่ทำไม ก็ไปดับสิ เดี๋ยวมันลามไปไหม้บ้านอื่นก็ฉิบหายกันหมดหรอก หืม แกจะให้ฉันเอาอะไรดับ อ้าว นี่มึงไม่ได้เตรียมถังดับเพลิงมาเหรอ ฉันจะไปหาถังดับเพลิงจากไหนล่ะ มีแต่ขันน้ำอ่ะ เอาไหม ข- ขันน้ำ สำเภาชะงัก หันมองไปยังเพิงสังกะสี ดูเหมือนเปลวเพลิงได้เปลี่ยนพื้นที่รอบๆให้เป็นสีแดงฉาน อีกทั้งมันยังลุกลามไปตามกองใบไม้แห้ง บ้านที่อยู่หลังถัดไปมีระยะห่างเพียงยี่สิบเมตร แล้วดูเหมือนว่าเปลวเพลิงจะลามไปถึงบ้านหลังนั้นเสียแล้ว เฮ้ย ใครแม่งเผาเหี้ยอะไรวะ เพื่อนบ้านหญิงชายหลายชีวิตวิ่งออกมาด้วยความตกใจ แล้วเมื่อพวกเขาได้เห็นเปลวเพลิงที่ลุกไหม้ ก็เกิดเสียงร้องโวยวาย วิ่งขนของกันอุตลุด ยายทองกับสองสามีภรรยาเห็นเช่นนั้น ก็หันมองหน้ากัน เท้าค่อยๆก้าวออก ย่องจากไปอย่างเงียบๆ ฟังจบแล้ว รบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ